안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันต่อเลยกับเรื่องราวของน้องแพร pharita จาก BABYMONSTER นะครับ หลังจากที่มีแฟนๆเนี่ยเจอน้องแคนนี่ที่ประเทศไทยก็อัปเดตโมเมนต์น้องแคนนี่ที่ไทยกันแล้ว แต่ว่าเด็กไทยอีกหนึ่งคนเนี่ยปีนี้เขาไม่ได้กลับบ้านมาฉลองปีใหม่ที่ไทย แต่ว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าติดงานครอบครัวก็เลยบินไปหาน้องแพรถึงที่ญี่ปุ่นเลย ก่อนหน้านี้มีรูปภาพถูกปล่อยออกมาว่ามีแฟนจีนนะครับได้เจอ pharita กำลังไปเที่ยวกับครอบครัวที่โตเกียว สวยน่ารักมากๆถ่ายรูปอยู่ไม่รู้ว่าเราจะได้ดูได้เห็นกันไหมครับกับรูปที่น้องแพรถ่ายไว้ หวังว่าคุณหนูแพรเนี่ยจะมาลงรูปเหล่านั้นให้แฟนๆได้ดูกัน เป็นการแบบว่าสวัสดีปีใหม่หรืออะไรก็ตามนะครับ รออยู่นะน้องแพรหมวกฟ้า รอบนี้เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์แล้วนะครับเป็นโมเมนต์ที่น้องแพรอยู่กับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนๆด้วยแฟนๆเนี่ยเห็นแล้วก็อบอุ่นแทน pharita ที่ถึงแม้จะไม่ได้กลับไทย แต่ว่าทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยบินไปหา pharita กันถึงญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว มีคลิปวิดีโอนะครับที่เดินกุมมือกับคุณแม่ โดยคุณแม่เนี่ยคล้องแขน pharita แล้วก็จับมือลูกสาวไว้ เดินไปด้วยกันน่ารักมากๆน้องแพรสูงใช่เล่นเลยนะทุกคนหุ่นดีสุดๆนะครับผมยาวตรง แล้วก็แต่งตัวชิลๆเท่ๆ เป็นคุณหนูคนเท่วันนี้กับคุณแม่นะครับ แล้วก็ยังมีรูปกินสตรอเบอรี่กันด้วย น่าจะมาจาก ไอ จี Story เพื่อนของ pharita อยู่ญี่ปุ่นก็กินขนมมีสตรอเบอรี่ลูกโตๆอยู่ตรงกลางเป็นไส้แบบช่ำๆแถมที่สำคัญเนี่ย pharita ใส่ fur ด้วยนะครับทุกคนคงจะแต่งตัวแบบแซ่บๆเลยแหละในวันที่ไปเที่ยวกันในช่วงกลางวัน แต่คลิปที่อยู่กับคุณแม่เนี่ยจะเป็นช่วงกลางคืน แฟนๆเนี่ยก็มา Happy New Year pharita กันนะครับแล้วก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเห็นน้องแพรมีความสุขแบบนี้เนี่ยตัวเองก็มีความสุขไปด้วยเป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นแล้วก็ความสบายใจที่ pharita เนี่ยถึงแม้ไม่ได้กลับไทยก็ได้เจอครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆอยู่ญี่ปุ่นก็มีความสุขมากๆนะ pharita กลับมาที่เกาหลีแล้วเนี่ยลุยงานต่อขอให้แบบฉ่ำๆเลยเก็บพลังไว้ให้เต็มที่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า pharita แล้วก็รุกะอาซาเนี่ยจะบินกลับเกาหลีในวันไหน แต่ที่แน่ๆตอนนี้ pharita อยู่กับเพื่อนๆและก็ครอบครัวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับกำลังเที่ยวแล้วก็มีความสุขกันมากๆเลย ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบนำมาแชร์เลยนะครับหรือว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอันยอง